สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Moji และอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุกัน เราสั่งเป็น iPad Squishy
อุ้ยยาเกือบโดนหน้าคุณแล้วไอ้ยา
เราสั่งเป็น Squishy มานะคะ เป็น Squishy คือมันเป็น iPad Squishy แล้วก็โทรศัพท์
แกเลยแกเลย
Squishy เราจะมาแกะพัสดุกัน ที่ร้านเขาบอกว่าเทปหมด เขาก็เลยใช้เป็นกระดาษห่อมาแล้วขาดด้วยนะ เพราะกระดาษเขาเอาไปชุบกาวแล้วก็เอามาแปะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน
เออ
เฮ้ยมันโดนไหม ทุกคนเราเสียวโดนอ่ะ
เจียวนน
มันโดนไหมแกะไม่โดนด้วย แกะเลยค่ะ
อุ้ยโดนมือเจีย
กล่องมันจะขาดหลุดลุ่ยไปถึงไหนเขาแพ็คมาไม่ดีอ่ะ
ถ้ากูเล่นมีสองเดียว
เนี่ยเขาแพ็คมาไม่ดี
ดึงเลย
จาก TikTok Shop นะ น้องเราคือจะบ้าคลั่งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดึงเทปไอ้ดึงกระดาษ มา เสียแล้วนะแป๊บนึง นี่ จุกมากเลย จุกมากเลย ชิ้นแรกคือจะเป็นสกุซี่
อุ้ย
แล้วก็ชิ้นที่สองจะเป็นเครื่องหนีบผม พกพานะ แป๊บนะทุกคน ชิ้นที่สามคือลาบูบู
อู้
ลาบูบู ชิ้นที่สี่คือเคสมือถือเขาเอามาให้ เหลืองหน่อย ชิ้นที่ห้า คือ กล่องจุ่มอันจิ๋ว รู้สึกว่าอาจจะเป็น มอลลี่ ชิ้นที่หก ไอโฟน เดี๋ยวเราจะมาแกะทีหลัง ชิ้นที่เจ็ดเคสค่ะ
ไอโฟนสิบห้า Pro Max ครับ
ไม่ใช่สิบสามค่ะ มันคือสิบสามแล้วก็คอนซีลเลอร์ เออ แถมมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็แว่นตา สวยๆแล้วก็เคส iPad iPad ค่ะทุกคน มาของทุกอย่างที่ได้ เราจะมาแกะ iPad กันก่อนนะ ดึง ดึงเลย ดึงเลยนะทุกคน
อะไร
ดึงเลย
เต้กูจะดำได้ยัง
ตาย ดึงแล้วนะ มาดูเครื่องด้านใน
<laughs>
นี่ มันสวย แล้วก็เขาก็มีเคสมาให้ แล้วก็เอามาใส่เคสของเขาก็ดีนะ นี่ใส่เสร็จแล้วทุกคน สวยมากเลย แล้วเราก็จะมาแกะมือถือกันเถอะ จะมาแกะ iPhone กันเถอะ เราจะมาแกะ iPhone นะคะทุกคน ตรงนี้เราก็ทิ้งเนาะ แกะ iPhone ได้ iPhone นี่คือ น่า น่าสนใจมาก คือมันเป็นสิบสามไง iPhone สิบสาม ไม่รู้กี่เทราไบต์ ฉีกไปเลย เออ นี่ เขาทำมา เราสั่งเอานะ สั่งออนไลน์ สั่งใน TikTok ได้แล้วค่ะ แล้วเขาก็มีเคสมาให้ ไม่รู้จะพอดีไหม อุ้ยพอดีด้วยนะทุกคน
ของปลอม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
เอ้ยเหมานะคะ
อันนี้นะทุกคน
เหมือนไอ้เตอหด
เดี๋ยวเราใส่ให้ดู
ตึงอ่ะ
เนี่ยคืออันเนี้ย
ฮะ เหมือนมึงหดเองไอ้เนี่ย
สีเขียวมาเลยค่ะ
อืม
ใดๆคือเราอยากได้หน้าจอสีเขียวเราก็สั่งไง เพราะว่า
ฮะลูมี
ชอบสีเขียว เดี๋ยวเราจะเอาใส่เคสนะ อันนี้คือเครื่องหนีบผมนะ สั่งเอา
ชีวิตจบเลย
ไม่ได้สั่งสิเขาแถมมาให้
เหมือนทีวีแมน
เนี่ยพกพาง่ายเลยทุกคน
เนี่ยแต่ทีวีแมนทีวีแมนทีวีแม
เมื่อ ของมาส่งเมื่อวานเพิ่งแกะวันนี้
น ที่
งงไหมทุกคน มาส่งเมื่อวานแกะวันนี้ เดี๋ยว วันนี้เราจะอันนี้ด้วยนะ ไปพบพี่ชูทำผม คอนซีลเลอร์เราจะมาดูคอนซีลเลอร์กันเถอะ
ไอเตอร์ได้เป็น อืม จะได้แจกสกินอยากต่าง
เติมไปเนาะ
อืม สกิน
อ่าดีมาก แล้วก็เราก็จะเขี่ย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 มาดูกันว่าเหมาะ
มึงได้สกินเหรอ
ทุกคน
ยังได้
กลืนไปเลย
แต่ตัวที่พ่อกูจะดำ
มันกลืนกับนิ้วเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ